ในตลาดนักเตะช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา มีนักเตะมากมายได้ตัดสินใจย้ายออกจากทีม ไม่ว่าจะเป็นการย้ายออกอย่างถาวรหรือสัญญายืมตัวด้วยเหตุผลต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้น ระดับสโมสรที่ใหญ่กว่าเดิม หรือแม้กระทั่งการหาโอกาสลงเล่นให้ตัวเอง ซึ่งในเหตุผลหลังส่วนใหญ่จะหนักไปทางการยืมตัว เนื่องจากการหาทีมที่ต้องการเซ็นถาวรระหว่างฤดูกาลไม่ได้ หรือแม้กระทั่งการหาโอกาสเพื่อพิสูจน์ตัวเองชั่วคราวก่อนที่จะกลับมาสโมสรเดิม ซึ่งก็มีหลายคนที่ทำได้ดีตั้งแต่เริ่มต้นกับสังกัดใหม่ วันนี้ทางช่องฟุตบอลเหนือชั้นจะพาทุกคนไปวิเคราะห์ หานักเตะโชว์ฟอร์มแจ่มหลังย้ายทีม 2025 ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันในวันนี้ครับ คนแรก แอนโทนี ปีกขวาบราซิเลียนจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นักเตะที่มักจะเรียกกระแสจากแฟนบอลบนโลกออนไลน์ได้ตลอดช่วงปีหลังๆ แต่มักจะหนักไปทางการล้อเลียนและนำมาเป็นเรื่องตลกขบขันเสียมากกว่า ด้วยฟอร์มการเล่นที่ไม่สอดคล้องกับค่าตัวที่มหาศาลทำให้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตัดสินใจปล่อยแอนโทนีให้กับสโมสรในสเปนอย่างเรอัลเบติสยืมตัวไปใช้งานตลอดครึ่งฤดูกาลที่เหลือ ซึ่งถึงแม้ตัวแอนโทนีจะฟอร์มไม่ดี แต่แฟนบอลหลายๆคนก็ได้คาดการไว้อยู่แล้วถึงฟอร์มการเล่นที่จะพัฒนาขึ้นเมื่อย้ายออกจากทีมเนื่องจากในอดีต ก็ได้มีนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายต่อหลายคน ที่เมื่อย้ายออกมาแล้วสามารถทำผลงานได้ดียิ่งขึ้นสำหรับแอนโทนีก็ด้วยเช่นกันกับผลงานการลงสนาม 4 นัดในทุกรายการ แอนโทนีทำไปถึง 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์พร้อมกับคว้า Man of the Match ทั้งหมด 3 นัดในลีกที่เจ้าตัวลงเล่น นี่จึงเป็นการออกสตาร์ทที่เหมือนฝันสำหรับแอนโทนีกับทางสโมสรใหม่ของเจ้าตัวอย่างเรอัลเบติส คนที่ 2 รองดาวโคโลมูอานีเชื่อว่าถ้าพูดถึงการย้ายทีมแล้วสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทันที จะไม่มีชื่อของศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้เห็นทีคงจะไม่ได้ โดยก่อนที่โคโลมูอานีจะย้ายมาร่วมกับทางยูเวนตุสในช่วงตลาดหน้าหนาวด้วยสัญญายืมตัวนั้น ฟอร์มของดาวยิงฝรั่งเศสรายนี้เรียกได้ว่าปืนค่อนข้างฝืดจากการลงสนามให้ต้นสังกัดปารีสแซงต์แชร์แมงไป 10 นัด เจ้าตัวทำได้เพียง 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์เท่านั้น แถมในช่วงหลังๆก็ยังไม่มีแม้แต่ชื่อในม้านั่งสำรอง การตัดสินใจย้ายทีมออกมาแบบยืมตัวจึงเกิดขึ้น และแน่นอนว่าการย้ายทีมครั้งนี้เป็นเหมือนกับการปลดปล่อยตัวเขาอย่างแท้จริงเมื่อโคโลมูอานีสามารถระเบิดฟอร์มที่เรียกได้ว่าขั้นเทพกับทางทัพม้าลายโดยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 4 นัดในลีก แต่สามารถทำไปได้ถึง 5 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ส่วนร่วมในการทำประตูนับเป็น 2 เท่าของช่วงครึ่งฤดูกาลแรกกับเปแอสเชไปแล้วถ้าจะใช้คำว่านี่เป็นเหมือนการกลับมาเกิดใหม่สำหรับดิวการไปยูเวนตุสด้วยสัญญายืมตัวก็คงจะไม่ผิดอะไรสำหรับรองดาวโคโลมูอานี คนที่ 3 เรนาโต เวกา นอกเหนือจากโคโลมัวนี่ที่ไปยืมตัวกับทางยูเวนตุสแล้วสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ก็ยังมีอีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้สำหรับเรนาโต เวกากองหลังดาวรุ่งทีมชาติโปรตุเกสที่ตัดสินใจย้ายทีมแบบยืมตัวจากเชลซี มาร่วมกับทางทัพม้าลายด้วยสัญญาครึ่งฤดูกาลด้วยความที่เจ้าตัวมองว่าศักยภาพและทักษะของเขานั้นเหมาะแก่การเล่นเซนเตอร์แบ็กแต่โอกาสในตำแหน่งนี้กับทางเชลซีเห็นทีดูเหมือนว่าจะริบหรี่เหลือเกินเนื่องจากในช่วงครึ่งฤดูกาลแรก ทางเอนโซ มาเรสกากุนซือของทัพสิงห์บลูเชลซีมองเวก้าเป็นเพียงตัวจริงสำหรับบอลถ้วยเท่านั้น มีหนำซ้ำตำแหน่งที่เวก้าลงเล่นกลับไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กอีกด้วย เจ้าตัวถูกจับไปเล่นทั้งในบทบาทกลางรับบ้างละไหนจะแบ็กซ้ายบ้างละจนสุดท้ายเจ้าตัวก็ได้ตัดสินใจที่จะแจ้งกับสโมสรถึงความต้องการโอกาสในการลงเล่นที่มากขึ้นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจนเป็นทางยูเวนตุสที่ปิดดีลเขาไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว ปัจจุบันเวก้าลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมทั้งหมด 4 นัดในทุกรายการตั้งแต่ย้ายมา พาทีมเก็บชัยชนะได้ทั้งหมด และเจ้าตัวไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกเลยแม้แต่เกมเดียว จนแฟนยูเวนตุสยกให้เขาเป็นหนึ่งในกองหลังที่ทีมขาดไม่ได้ไปแล้วสำหรับเรนาโต เวกา คนที่ 4 เจาเฟลิกซ์ อีกหนึ่งนักเตะที่ถูกเชลซีปล่อยยืมในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา เนื่องจากโอกาสลงเล่นที่น้อยนิดภายใต้การทำทีมของเอนโซ มาเรสกาทำให้เจ้าตัวมองหาโอกาสลงเล่นที่มากขึ้นเช่นเดียวกับเรนาโต เวกาและก็เป็นทางเอซีมิลานที่ตัดสินใจคว้าตัวเขาไปร่วมทีมแบบยืมตัว ซึ่งในเกมแรกเจ้าเฟลิกซ์ก็สามารถเริ่มต้นได้อย่างสวยหรูโดยการถูกเปลี่ยนตัวลงไปเป็นตัวสำรองในเกมฟุตบอลถ้วยอิตาลีครับในเกมพบกับโรม่านาทีที่ 59 ซึ่งเฟลิกซ์ใช้เวลาอยู่ในสนามราวๆเพียง 10 กว่านาทีเท่านั้น ก่อนที่จะทำประตูแรกของเจ้าตัวได้ในนาทีที่ 70 เป็นส่วนช่วยให้เอซีมิลานเอาชนะโรม่าไป 3-1 เข้าสู่รอบต่อไป ซึ่งถึงแม้ว่าในนัดต่อๆมาเจ้าตัวจะยังไม่สามารถมีส่วนร่วมกับประตูเพิ่มได้ แต่สิ่งที่ยืนยันว่าเฟลิกซ์เป็นส่วนสำคัญของทีมไปแล้ว นั่นก็คือการถูกส่งลงเป็นตัวจริงในทุกๆนัด ช่วยพาทีมเก็บชัยชนะ 3 จาก 4 นัด ถึงแม้จะยังพูดได้อย่างไม่เต็มปากว่าในตอนนี้เจ้าตัวจะระเบิดฟอร์มกับทีมใหม่ได้แล้ว แต่สิ่งที่ประสบความสำเร็จในตอนนี้สำหรับเฟลิกซ์นั่นก็คือโอกาสลงเล่นที่สม่ำเสมอ คนที่ 5 โอมาร์ มามูช หนึ่งในการย้ายทีมที่น่าจับตามองที่สุดช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาสำหรับศูนย์หน้าชาวอียิปต์จากแฟรงก์เฟิร์ตเข้าร่วมกับทางทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวราวๆ 60 ล้านปอนด์ซึ่งดีกรีของทางมามูสถือว่าไม่ธรรมดาเลยก่อนที่จะย้ายมาด้วยผลงานในบุนเดสลีกาจากการลงเล่น 17 นัด เจ้าตัวทำไปถึง 15 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์ซึ่งถึงแม้ในช่วง 4 นัดแรกของเจ้าตัวกับซิตี้อาจจะยังไม่มีส่วนร่วมกับประตูในทุกรายการ แต่ด้วยสไตล์การเล่นที่เป็นตัวรุกจมูกไวและมีความคล่องแคล่วพร้อมสปีดที่จัดจ้านทำให้มามูสสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ในแง่ของมิติเกมรุก จนล่าสุดในเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ผ่านมา ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด มามูดก็สามารถประเดิมประตูแรกของเจ้าตัวให้กับทีมได้แล้ว แต่ผลงานของเจ้าตัวยังไม่จบเท่านี้ เพราะมามูสยังยิงเพิ่มอีก 2 ประตู นับเป็นการทำแฮตทริกแรกของเจ้าตัวกับเรือใบสีฟ้าในระยะเวลาเพียง 5 นัดเท่านั้น จนเป็นส่วนสำคัญในการพาซิตี้ถล่มนิวคาสเซิลยูไนเต็ดขาดลอย 4-0 พาทีมกลับสู่พื้นที่ท็อป 4 ได้สำเร็จ ถึงแม้จะดูเงียบในช่วง 3-4 นัดแรก แต่ในตอนนี้เขาก็ได้ประกาศให้พรีเมียร์ลีกได้รับรู้แล้วว่านอกจากฮาแลนด์ก็ยังมีเขานี่แหละที่ทีมอื่นต้องระมัดระวังสำหรับโอมาร์ มามูช และนี่คือ 5 นักเตะโชว์ฟอร์มแจ่มหลังย้ายทีม 2025 หากเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฟุตบอลเหนือชั้นในการทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ